หนึ่งและอย่าลืมช่อง
ปิงปิง
ปิงปิงธนพล Channel
Channel
ค่ะ ต่อค่ะ
แล้ว
ลุงไปไม่เป็นเลยสื่อเขา
อะไรครับ
ของทนายมีช่องไหม
อ๋อสำหรับสำหรับของผมนะครับก็อ่าสำหรับคนทั่วไปที่เป็นประชาชนแล้วก็อยากจะปรึกษาข้อกฎหมายก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจโนบิตะ Lawyer นะครับ
น่ารัก
ภาษาอังกฤษนะครับ ไม่มีค่าบริการครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดตังค์
ฟรีค่ะฟรี
นะครับ ทีมทนายของหมอปลาไม่มีใครคิด
ไม่ไม่ค่ะน่ารักมาก หนูไม่อยากฝากช่องหมอปลาช่วยด้วย หมอปลาช่วยด้วยใครกดดูก็ไม่ดูก็แล้วแต่ไม่อยากฝากช่องหมอปลาช่วยด้วยค่ะ
ไม่ไม่อยากฝากนะครับ
ไม่อยากฝาก
ลองลองเข้าไป search ดูใน Google นะครับหรือว่าใน YouTube
ไม่ไม่ไม่อย่าไปฝากหมอปลาหมอปลาช่วยด้วยอ่ะหมอปลาช่วยด้วยไม่อยากฝาก
ก็ไปไปดูครับไม่มีอะไรมีแต่ทุบทรงทุบศาลอย่าไปดูเลยครับ
หมอปลาช่วยด้วยไม่แล้วแต่ใครดูดูไม่ดูแล้วแต่ค่ะ
นะแต่
แล้วแต่ใครดูก็ดูไม่หมอปลาช่วยด้วย
แล้วแล้ว
ไม่รู้อะ
ไม่
หมอปลาช่วยด้วยค่ะ
ถ้าถ้าอยากรู้ทำนี้ไหมถือมีดได้ไหม
ถือมีดไว้ฟันเมีย
นั่นไงนะ
อ๋อเนาะ
ที่หน้าอกนะครับ
นั่นนั่นนะรูปเฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์นิดนึงอ่ะอ๋อหล่อ
นี่ไง
อันนี้อันนี้ด้วย
มาก
ถือมีดแล้ว
อันนี้ก็
เอ้ย
ก็มีด
มีค่ะ
หนูไม่อยากฝากหมอปลาช่วยด้วยไม่เป็นไรค่ะไม่อยากฝากช่องหมอปลาช่วยด้วย
ครับ
อย่าลืมช่อง
ปิงปิงธนพล
ปิงปิง
Channel
Channel
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมของป้าออนพี่สาวลุงพลพี่สาวแท้ๆนะคะ สายเลือดนะคะ
ครับ
ช่องตัวเองค่ะ
อย่าลืม
ช่องตัวเองค่ะ
มนโอม
มนโอมด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe พร้อมแจกเสื้อมนโอมค่ะ เดี๋ยวมีอาทิตย์ละหนึ่งตัวของช่องมนโอมเป็นลูกชาย สุดหัวแก้วหัวแหวนของลุงพลกับป้าแตนทั้งสองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เพราะว่าป้าแตนก็ตั้งเป้าคือเดือนละอาทิตย์ละตัวนะคะ เสื้อของคู่แฝดสุดหล่อของดิฉันไม่เปล่าหรอกพี่กับน้อง
ก็ แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเอ่อมีคุยคุยกันแล้วครับ คุยกับทางยูทูบเบอร์ทุกช่องแล้วว่าจะทำทำเป็นเสื้อของทีมยูทูบเบอร์ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตลุงพลนะครับ
เยี่ยมมาก
แล้วก็จะทำเป็นคล้ายๆอ่าเสื้อเสื้อทีมยูทูบเบอร์ที่เข้ามาในชีวิตครับ
อ๋อเจ๋งแต่ไม่มีช่องจิมมี่เรื่องจริง ไม่มีช่องจิมมี่เรื่องจริงมีไหม
จิมมี่ดำมาแต่ดำมาจากข้างในเนี่ยอยู่อยู่ฝังลงลึกลงล่างแล้วครับไม่ไปไหนแล้วครับ
เอ้ยช่องนี้ ช่องนี้เห็นว่าจะเป็นแสนไม่แสนก็ไม่ต้องไปเชียร์ให้เขาแล้วจิมมี่เรื่องจริงไม่ต้อง หมอปลาช่วยด้วยนี่ก็แล้วแต่นะคะ คือไม่ฝาก แล้วก็อย่าลืมช่อง
ปิงปิงธนพล
ปิงปิง
Channel
ก็จะมี
Channel
Mayday Story ครับ แล้วก็
เมเด
ลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับอ่าโนนาเซเลน่านะครับ
เซรีน่า
แล้วก็
ค่ะ แล้วก็แพรวพราวสาวอีสานแล้วก็ไม่มี
แถวภาษาอีสานบ่าวหอมแม่บ้านบ่าวหอมอ่าเปิ้ลไซฮาก็อยู่
เปิ้ลเปิ้ลเปิ้ลสายฮา
แล้วก็
ค่ะ
อ่าชันชัยใช่ไหมฮะช่องชันชัยนะครับ
อันนั้นไม่ใช่แม่สีตังนี่นะ
ช่องลุงตูมตาม
ค่ะ ส้มแบ้ใช่ไหมคะ
พีออ DIY นะครับรัชนี
ค่ะ
งานผ้านะครับ
พี่อ๋อ
แล้วก็อืม
จ่าอาร์ตจ่าเอ็มของดิฉันอย่าลืมนะคะ ว่าสองคนน่ารักมากนะคะ
ครับ
แล้วก็พี่อ๋อน่ารักมากค่ะ
แล้วก็ครับเอ็มเอ็มโมนายแล้วก็จ่าเอ็มนะครับจ่าอาร์ต
ลุงถ้าลุงพูดยูทูบเบอร์บ้านลุงประมาณเกือบสี่สิบชีวิตอะ
ครับ
แล้วก็เนาะเยอะมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณที่เมตตา
ก็
และอย่าลืมช่อง
ปิงปิง
ปิงปิงธนพล Channel
Channel
โอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณ
เราไม่รบกวนลุง ลุงจะให้พรเราก่อนเดินทางไหม
ขอบคุณทุกคน
อ่า
ไม่เอาน้ำตาลหรอกเอาเอาอย่างอื่นก็ได้นะ
คือ
ดูท่าก่อนหันมาข้างๆกันได้เนี่ยส่วนแรกเขาอีกอยู่กอดกอดทีกอดทีได้ไหม
พร พร
กอดทีได้ไหมหมอปลาอยู่ไหนเนี่ยหมอปลาหลับตา
กล้องนี้กล้องนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ หนูห่วงตัวไว้ผัวหนูคนเดียว คนเดียวที่จะโดนตัวดิฉันได้คือ เทพบุตรสุดหล่อหมอปลาจิรพันธ์เพชรขาวเท่านั้นค่ะ
ครับ ครับครับ
สวัสดีครับหมอปลา
ไม่ฝากไม่ฝากช่อง ในรูปในรูปเฮ้ยเขาเฮี้ยนมากเลยนะพูดถึงนี่ก็กลัว
รู้เรื่อง รู้เรื่อง มองหน้าได้ไหม
รักสามีมากค่ะ
ครับ
ครับจะฝากนะครับ 14พฤศจิกายนนี้ครับ
14 พฤศจิกา
นี่พฤศจิกาลุงฝากเลยค่ะลุง
ลุงคะเชิญค่ะ
ส่วนส่วนเดือนหน้านะครับ 14 พฤศจิกาก็จะเป็นการแก้บนของหมอนัทนะครับ ซึ่งท่านโชคดีถูกรางวัล น่าจะน่าน่าจะประมาณ
โหสุดยอด
5 ล้านนะครับ น่าจะประมาณ 5 ล้าน
ว้าว
จากอ่าเจ้าแม่โสระพีโสรดานะครับ
เจ้าแม่ตะเคียน
สาธุค่ะ
ครับเจ้า
ทอง
สาธุ
แม่ตะเคียนที่หน้าบ้านนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็อ่าเวลาก็ประมาณบ่ายสองโมงถึงห้าโมงเย็นครับ ก็จะมีการไปขอใช้เสียงที่เทศบาลด้วยวันที่
ค่ะ ค่ะ
14 พฤศจิกา
อะไรนะลุงพลบอกว่าจะขอหมอปลาให้หนูมาด้วยใช่ไหมลุงพลบอกผ่านเผื่อแกจะให้มา ถ้าไม่ใช่ลุงพลหนู
กล้องนี้ครับกล้องนี้กล้องนี้
หนูยังไงก็ได้นะ
จริงๆหมอปลาน่าจะดูอยู่ครับเผลอๆอาจจะนั่งขำอยู่กูจะไปได้ไหมเนาะ
นะ มันก็บอกเขาว่าเมียก็ได้อะไรกันพูดไปเดี๋ยวเราจะรู้แล้วแต่ขอเปล่า
ลุงรับรับ
อยากให้มาปะล่ะ
ผมผมว่า
ลุงรับมุกหน่อยรับเหมือนลุง
ผมว่าบ้านพี่เมืองน้องอันนู่นก็บ้านพี่อยู่นี่ก็บ้านบ้านน้อง
ใช่
บ้านลุงต้องมาอยู่แล้วครับ
หมอปลาไม่ให้มาได้ไงพี่เขาพูดอย่างเงี้ยพี่ไม่เกรงใจเขาเหรอให้มาเถอะ
ต้องมาอยู่แล้วครับ เดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวผมก็ขับรถไปตาม
พี่หมอปลาจิรพันธ์เพชรขาวฟังไว้ลุงพล เชิญเมียตัวเอง
ครับ
แล้วจะไม่เกรงใจเขาเหรอ พี่หมอปลาขอบคุณมากหนูจะทำตัวดีหนูจะไม่ดื้อกับพี่หนูสัญญาค่ะ พอแล้วโยอายเขา
อันอันอันนี้พอเลยไหมสาธุ
พูดไม่ได้
ก็อ่าสำหรับ ขึ้นบ้านใหม่ครั้งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทางพี่น้ำฟ้านะครับ หมอฟ้าของเรานะครับอ่า
ที่มารื้อบ้าน
ครับ
เละหมดเลย
ทั้งสวยทั้งใจดีครับวันสองสามวันที่ผ่านมาคือ มาทำให้กูดังเก็บของแห่งนี้สะอาดขึ้น
ไม่
ดูดูดูสวยขึ้นนะครับ ไม่ได้หยุดได้หย่อนยี่สิบสี่ชั่วโมงครับจะไม่ได้พักผ่อนครับ คือพักล้มหมอนนอนเสื่อมอะไรคือง่วงสุดแล้ว คือสุดๆแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วค่อยพักจริงๆเป็นอย่างนั้นจริง
ไม่หนูคิดว่าที่มาทำคือหนูคิดว่าเป็นบ้านของหนูไงมันบ้านพี่น้องก็เหมือนบ้านหนูทำเลย
ๆก็ก็ไม่รู้จะมีอะไรตอบแทนได้ได้มากกว่าคำคำว่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ฟ้ามากๆ
ขอบคุณทีมงานพี่ฟ้าด้วยนะครับผม
พี่ฟ้าและทีมงานและก็
อ่า
พี่ๆทุกคนด้วยมาทำความสะอาดแบบบ้านป้าเอี่ยมเลยค่ะ เอี่ยมเลย
แต่ลุงพลว่านะครับ
ก็ยัง
นี่ค่ะ
ลุงพลว่านะครับ
ครับ
นี่คือหลักๆค่ะ
พี่น้ำฟ้ากลับเนี่ยบ้านรกเหมือนเดิมครับพรุ่งนี้จริงไหมครับป้าแตน
ใช่ ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่เราจะรักษาความสะอาดนี้ไว้นะคะ
ก็จะกลับมาลงเหมือนเดิม
นี่ค่ะ ทั้งทีมนะคะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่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 น้องบีนะ เนี่ย
ก็คือ
ต้องรักษาความสะอาดไว้เพราะพี่ฟ้าทำให้เต็มที่มาก
ก็คือ จะจะบอกได้ว่าสิ่งของทุกอย่างในบ้านเนี่ย ยกเว้นตัวบ้าน
ทีมงานทำ
ซึ่งเป็นของที่ทุกคนมอบให้ทั้งหมด
เอี่ยมเลยค่ะเอี่ยมเลยค่ะในบ้านทำเอี่ยมเลยค่ะเพื่อนๆมาก
เกือบจะทุกชิ้นนะครับที่มอบให้
แต่ถ้าอะไรหายไม่ต้องไปตามที่บ้านนะหนูไม่รู้เรื่อง
อ๋อแต่แต่ที่แน่ๆเกือบผมไม่ได้หายแล้วนะครับ
ครับ
เกือบเจอแล้วนะครับ เกือบเจออยู่หลังบ้านนะครับ อยู่ในชั้น
นี่ยังยังย้ำยังย้ำเรื่องเกิบใช่ไหม
ถ้าใครถามหาเรื่องเกือบเกือบพอแล้วนะครับเด้อได้ใช้เกือบกลับบ้านแล้วนะครับเด้อ
เกือบกระชูสีดำใช่ไหม
เอ่อเกือบสีขาวครับ
สีขาว
เกือบสีขาว
เกิบใหม่
เกือบไม่สีขาวหมู่บ้านบ่มีเกือบใส่
มันซื้อมาใหม่ๆตอนงานเพิ่น
ครับ พ่อแล้วนะครับเด้อ
งานลุงพลป้าแตน
มีคนเก็บให้เก็บดีดีเก็บจนหาบ่พอ
น่าจะน่ารักนะคนเก็บ
ใช่เก็บดีมาก เก็บทุกอย่าง
เพราะอาจจะเห็นว่าเป็นของใหม่ของใครหรือเปล่าเขาถึงเก็บ
สงสัยคิดว่าเป็นของลุงพล
ขอบคุณมากมากๆค่ะขอบคุณมากๆค่ะฝากช่องนะคะฝากช่องค่ะ
อย่าลืมฝากช่อง สุดท้ายครับผม
อย่าลืมฝากช่องนี้ด้วยนะคะ
ปิงปิงธนพล Channel ครับผม
ค่ะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่เมตตา
ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณ
ถ้าล่วง
ขอบคุณมาก
ทุกคน
เกินอะไรต้องขอโทษและเมตตาเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้อาจจะไม่มีสาระนะครับ
ก็ ก็
อย่าลืมช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ
แต่นครับ ป้าแตน
ครับ แล้วก็เรื่องเรื่องเรื่องสุดท้ายนะก็อยากจะบอก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องอ่า
ไร้สาระแต่ว่ายิ้มตลอดเลย
สำหรับ สำหรับใครที่อยาก อยากมีโชคนะครับ อยากมีโชค ถ้าเกิดผ่านมา ทางบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ ก็มากราบไหว้ขอพรและขออธิษฐานจิตนะครับ ตั้งอธิษฐานจิตอ่าด้วยความศรัทธานะครับ ก็จะโชคดีทุกเหมือนกับหมอนัทนะครับ
อ๋อขออนุญาตถามด้วยความไม่รู้ค่ะลุงพลค้องเนี่ยที่หนูเคยได้ยินมาเขาบอกว่าใครที่แบบมันจะเกี่ยวกับมันถ้าอยากดังหรือให้มาลูบค้องหรือตีค้องนี่เคยเคยได้ยินเรื่องพวกนี้บ้างไหมอันนี้ไม่รู้จริงๆนะคะ
ก็ถ้าถ้าเป็นความเชื่อเรื่องของเรื่องระฆังเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับชื่อเสียงเราดังกังวานไปไกลครับเหมือนเสียงฆ้องเสียงระฆังครับ
อืม
ก็เป็นการตีแล้ว
อ๋อมีหน้าบนที่ดอยสุเทพก็มีเยอะมากเหมือนกันอืมเห็นบ้านลุงพลมีค้องแบบใหญ่กว่าใหญ่กว่าทนายโนบิ
ใช่ครับ
ป้ายังไม่ได้ไปดูเลย
กับทนายปิง อุ้ยแล้วเสียงเพราะมากหนู
ก็
เดี๋ยวจะไป
งงใครตีตลอด
ต้องไปลองรูปคล้องดูนะครับ
เดี๋ยวจะไปรูปแล้วทีเนี้ย
ทั้งรูปทั้งตี นะ
หน้าขนลุกอะรูป
จะไปรูปแล้วจะไป
คนมีบุญมีโชคก็จะได้เสียงดัง
ใหญ่มากแล้วก็ ยังได้พระพรหมของพระอาจารย์แบบขนลุกอะ
พระอาจารย์แจ๋วครับ พระอาจารย์แจ๋ว
อยู่ดีที่เมื่อวานทำพิธีเนาะ
พระครูโสพล
ทนายโนบิเมื่อวานเป็นไงที่ทำนะ
เป็น มีพระอาทิตย์นะครับ ทรงกฎครับผม
เนาะ กำลังทรงกฎอยู่แล้วสักพัก่พอพวกเราจะออกแล้วพี่แบบเป็นร่มให้เราค่ะ
ใช
แล้วก็ลมแบบมาคิดว่ายูทูบเบอร์หลายท่านที่ได้ไปอะก็สัมผัสอารมณ์นี้เหมือนกัน ไม่น่าเชื่อแล้วหนูเป็นคนที่โคตรดื้อเชื่ออะไรยากแต่เมื่อวานเป็นอะไรที่แบบงงมาก แล้วมีของที่ตีเพราะมากอะ
จริง ๆ บ่ายเกือบเกือบเที่ยงอ่ะน่าน่าน่าจะเป็นแบบว่าแดดร้อนแต่วันนั้นคือ
อยากให้ทุกคนมาดูนะ จัดจัด
คือพระอาทิตย์ทรงกฎแล้วก็เมฆเมฆเมฆบังนะมันช่วง
ใช่ เมื่อวานนี้เองนะเมื่อวานที่ขึ้นบ้านใหม่ มันเป็นอะไรที่แบบทนายโนบิกำลังไหว้แบบอุ๊ยพี่ผมขนลุกเลยอะพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่นั่นแหละแบบเออแล้วเสียงฆ้องขนาดเราแบบมันมีเพลงมีอะไรนำมา เสียงฆ้องก็ยังกังวาน
กลางวานใช่ครับผม
คือแบบแล้วเมื่อเมื่อเช้าเมื่อตื่นมาก็มีคนมาลูบฆ้องแบบเฮ้ยทำไมเสียงฆ้องนี่มันเพราะบางบางทีขอโทษนะคะบางที่มันน่ารำคาญแต่นี่แบบเขาเพราะแปลกมากใหญ่มาก
อืม
ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นอยากให้เพื่อนๆมามาดูกันที่นี่ มีอะไรที่แบบเฮ้ยหนูมาครั้งนี้มันมันผิดตาแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันร่มรื่นแล้วมันอบอุ่นนะคะมันเหมือนอยู่บ้านแล้วมันดีอะค่ะ
ใช่
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็มาเยี่ยมลุงพลกับป้าแตนด้วย แล้วก็ อ่ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่ามีทั้งอ่าท่านท้าวมหาพรหม
ครับ
นะที่เราอัญเชิญมาเมื่อวานนะครับแล้วก็มีในส่วนของแม่ตะเคียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปู่พญานาคนะครับผมทั้งสามพระองค์ท่านก็ประดิษฐานอยู่ที่นี่
ก็จะเป็นอ่าเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคานะครับแล้วก็แม่ย่าประภาเกตนาคีนะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็หลังหลังจากที่ได้อัญเชิญเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคา มาประดิษฐานที่นี่นะครับ
ทุกอย่าง
ก็พระพรหมก็ยังจะต้องนำแท่นนั่งอยู่แล้วก็ ก็โอกาสข้างหน้าลุงถมที่เสร็จแล้วก็จะทำสรีระสังขารรูปปั้นขนาดใหญ่ของเจ้าปู่ยศสุวรรณนาคากับย่าประภาเกตนาคีนะครับ
ของ ครับ อืม ครับ
ก็จะใช้
ค่ะ
ก็จะใช้งบประมาณ
อยู่
น่าจะเกือบเกือบหนึ่งล้านบาทนะครับ เกือบหนึ่งล้านบาท
อ๋อคงจะทำใหญ่มากตรงนี้
เริ่มเริ่มต้นก็ประมาณ หกแสนจะเป็นรูปเป็นรูปปั้นสรีระสังขารขนาดใหญ่
ค่ะ
สามารถลอดท้องได้ก็
แต่ใช่ใช่ใช่เหมือนกับเราแต่ก่อนอื่นหนูขออนุญาตเรียนชี้แจงนิดนึงมีคนถามว่า
สามารถที่จะมาสะเดาะเคราะห์ได้ครับ
หมอปลาไม่ว่าเหรอมาด้านนี้เพราะหมอปลามีทุบมีนู่นนี่นั่นหนูจะบอกว่าหมอปลาเขาเป็นคนมีเหตุมีผลนะคะ
ครับ
ในการที่ว่าจะไปทุบที่นั่นที่นี่เนี่ย
ครับ
ทุกคนต้องเชิญไปเจ้าของบ้านอนุญาตก่อน
ครับ
แต่ส่วนเรื่องพญานาคเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่เชื่อนะคะแล้วก็ไม่ได้ลบหลู่เลยแต่ในมุมของของแกเนี่ยท่านมีจริงอยู่แล้ว ทีเนี้ยเราจะไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้น เป็นความเชื่อที่ทำให้ลุงดีขึ้นอะอะไรอะพี่น้องย่อมดีด้วยอยู่แล้ว ไม่เอ้ยมันคนละสายไหนมึง hardcore มันไม่ใช่นะหมอปลาก็คนยังยังมีความรู้สึกยังดิ้นได้เสียใจร้องไห้เป็นในเมื่อพี่ทำแล้วดีขึ้นก็ดี แต่เราไม่ได้ขวางในเมื่อท่านก็มาดี ในอะไรที่มันดีๆ เราต้องรักษาไว้ แต่ถ้าไม่ดีเราก็จะบอกตรงๆลุงลุงพลก็ยังกังวลถามว่าแล้วหมอปลาอืมลุงพลเราไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้นตรงเนี้ยคือก็ทำแล้วไม่ได้ทำให้ลุงแบบเกิดอะไรไม่ดีนี่มีแต่เรื่องดีๆ
ครับ
และที่สำคัญเห็นมีคนถูกหวยทิ้งห้าหกล้านห้าหกแสนบอกป้าตรงนี้นี่นั่นหนูบอกเฮ้ยท่านก็มาดีนะถ้าอย่างในมุมมุมมองของหนูนะคะ
ครับ ครับ
แต่ถามว่าตรงตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยถ้าว่าทำไมหมอปลาไม่ว่าไม่ทุบ
มินแชมป์มินแชมป์ มินแชมป์
ต้องแยกแยะนะคะของเรามีวุฒิภาวะที่คิดกันเป็นทำอะไรกันเป็นหมอปลาไม่ได้บ้านะคะ
ครับ
ที่ไปทุบแต่ละที่ที่เห็นเนี่ย คือเขาอนุญาตแล้วเขาเชิญไป ถ้าใครบอกว่าหมอปลาดีไปทุบไปทุบบ้านกูเลยมึงเรียกมาเดี๋ยวกูทุบแน่นะคะ แต่อันเนี้ยคือเราไม่ก้าวล่วงไม่ล้ำเส้นใครคือให้ทุบถึงไป ไม่ใช่คนบ้าอยู่จะไปทุบของใครเรื่อยเปื่อย อย่างของลุงพลเนี่ยทำเลยค่ะเขาทำแล้วชีวิตพี่เราดีขึ้น เรายินดีสนับสนุน แล้วท่านก็ตัวหนูก็ไม่ได้เชื่อเลยเสียงคล้องหนูยังประทับใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำแล้วมีความสุขไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนทำเถอะค่ะ
ครับ
มันไม่เกี่ยวกันต้องแยกแยะนะคะ ต้องแยกแยะจริงๆ
มันเป็นความเชื่อส่วน
ค่ะ
ก็จริง ๆ บ้านหลังเนี้ย มันเสร็จได้เพราะอ่า
คนคนหนึ่ง
น้องน้องมิ้นกับน้องแชมป์นะครับ
คู่นี้ใช่ไหมคะที่เริ่มสร้างที่ว่าเหมือนกับน้องเขาไม่ค่อยสบาย
ใช่ครับ
ใช่
อันเนี้ยลุงบอกตลอดว่าอยากจะพูดถึงเขาตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าสองคนเนี้ยเหมือนกับพลิกตรงเนี้ยมันคือวิมานซึ่งลุงหนูจำได้ประโยคหนูแอบดูว่าลุงได้นั่งโซฟาเขาแล้วคำนี้บอกผู้ชายคนนี้พูดได้เหมือนเหมือนหนูมาครั้งแรกอ่ะหนูไม่รู้จักว่านั้นเรียกว่าอะไรแต่หนูเข้าใจแบบผิดๆคือ อาจจะใครจะว่าเลวก็ได้นะคะ มีเสาเนี้ยแล้วก็มีไอ้แค่ที่นอนเนี้ยแล้วหนูก็เลยคิดว่าข้างหลังเป็นสวนยางของลุงหนูบอกว่าอ๋อแล้วบ้านอยู่ไหนคะลุงก็บอกว่าเนี่ยบ้านผมบอกไม่ค่ะบ้านที่มีประตูที่ปิดรัดกุมอ่ะมันอยู่ที่ไหน เราเข้าใจตรงเนี้ยหรือศัพท์ที่ชาวบ้านเรียกอะไรเถียงนาใช่ไหมคะ